สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจ๋านะคะ ตอนนี้จ๋าก็ยังเตรียมแข่งอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก เก้า สัปดาห์ ก็จะขึ้นเวทีแข่งนะคะ ก็เตรียมตัวหนักหน่วงเนาะอย่างเช่นเคยนั่นแหละ แต่ว่าอยากจะบอกว่าอย่างที่รู้กันหลายคนคงจะรู้เนาะว่าการเพาะกายของผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เบ่งกล้าม แล้วก็รับรางวัลโอ้ยใครกล้ามใหญ่จบไปมันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันก็จะต้องห่วงเรื่องความสวยความงามเนาะผิวพรรณนู่นนี่สารพัดอย่างเลย แล้วนี่จ๋าโชคดีมากได้รู้จักกับพี่คนนึง แล้วเขาก็แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้จ๋านะคะ ซึ่งจ๋าก็ลองใช้แหละ อันที่เคยบอกอะเนาะว่าจ๋าเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรห่วงแต่ออกกำลังกายผิวพรรณความงามอดไว้ก่อนทีหลัง แต่ว่าพอแข่งไปแข่งมาเรื่องความงามมันก็สำคัญเหมือนกันบนเวทีนะคะ เพราะถ้าเราผิวดีแต่งหน้าก็จะขึ้นแล้วก็ติดได้ง่ายด้วยนะคะอ่ะตามนี้เลยจ้ะ แล้วตอนนี้ก็คือจ๋าก็ใช้อยู่สามตัวด้วยกันนะคะ ที่พี่คนนี้ได้แนะนำให้รู้จักเนาะ ก็ช่วยให้ผิวหน้าจ๋าเนี่ยเนียนขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกเลยว่าที่แน่ๆหน้านุ่มขึ้นมาก อันนี้คือถูกใจมากนะคะอ่ะอย่างแรกที่ใช้ก็คือ Q Ten ค่ะ ซึ่ง Q Ten ตัวนี้ผสมวิตามิน E ด้วยนะสำหรับเจ้า Q Ten เนี่ยก็ช่วยให้ผิวหน้าเนียนนุ่ม โอ้ อันนี้มีความสุขมาก เวลาใช้แล้วจับหน้าตัวเองเนี่ย happy ตัวต่อมาที่ใช้นะคะก็คือ Peptide Peptide เนี่ยก็ช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนะ ก็จะไม่เป็นสิวเป็นฝ้าอะไรได้ง่ายนะคะ ตัวนี้ลืมมากลืม และตัวสุดท้ายที่จ๋าใช้นะคะ ก็คือนี่ นี่เป็น Vitamin C นะคะ แน่นอน Vitamin C เนาะเราก็รู้อยู่ว่าช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และด้วยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้เลยสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ก็ผิวแพ้ง่ายเช่นกัน แล้วก็ไม่เกิดอาการแพ้อะไรเลยนะคะ แถมยังรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนานแล้วนี่ก็คือสามตัวที่เป็นเคล็ดลับของจ๋า เอ๊ะ เรียกว่าเคล็ดไม่ลับดีกว่านะคะ ที่ช่วยให้จ๋าเนี่ยพัฒนาผิวหน้าให้ดีขึ้นก่อนจะถึงวันแข่งขัน เวลาแต่งหน้าจะได้เจิดจรัสบนเวทีนั่นเองนะคะ ยังไงใครสนใจเนาะก็ตามได้ในเพจของ Purifect นะคะ แล้วก็ลองสั่งมาใช้กันดู รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ